สำเร็จช้าดีกว่าไม่ทำ ข้อ 1 เริ่มต้นให้ได้ ทำให้เสร็จ ข้อคิดจากเรื่องราวของสตีเวน สปีลเบิร์ก ผู้กำกับหนังพันล้าน เขาเคยถูกปฏิเสธที่จะรับการเข้าเรียนสาขาวิชาการละคร หนังและทีวี ที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียถึง 3 ครั้งเลยทีเดียว แต่สุดท้ายเขาก็สมัครเข้าเรียนสาขาอื่น แต่ก็ลาออกมาเป็นผู้กำกับหนังก่อนจะเรียนจบ 35 ปีหลังจากเขาเริ่มเข้าเรียนปริญญาตรี ในที่สุดเขาก็กลับเข้าไปเรียนต่ออีกครั้งในปี 2002 และได้ใบปริญญา BA มาจนได้ เรื่องราวการทำงานของสปีลเบิร์กเราคงไม่ต้องพูดถึง เพราะว่าจากเรื่องราวก็บอกอยู่แล้วว่าเขาเริ่มทำงานตั้งแต่ยังเรียนไม่จบ จริงๆแล้วที่เรียนไม่จบก็เพราะว่าทำงานด้วย แต่เส้นทางที่ดูเหมือนจะผิดไปหน่อยของสปีลเบิร์กก็กลายเป็นเส้นทางที่ถูกต้องที่สุดในชีวิตของเขา ถ้าเขายังมัวแต่ก้มหน้าก้มตาเรียนไม่ได้ออกมาทำตามความฝันตัวเอง ก็อาจจะไม่มีผู้กำกับหนังระดับมหาเศรษฐีอย่างเช่นวันนี้ เขาก็เป็นคนหนึ่งที่เลือกเส้นทางเดินของตัวเอง วิ่งไปตามความฝันตัวเอง และประสบความสำเร็จโดยที่ยังเรียนไม่จบ แต่จุดที่น่าสนใจก็คือ เขาให้ความสำคัญกับการศึกษาเรียนรู้ ถึงแม้จะไม่ใช่การศึกษาเพื่อเอาสิ่งที่เรียนนำไปใช้ เพราะว่ามันไม่จำเป็นอีกแล้ว แต่ก็คือความภาคภูมิใจในตัวเอง ที่เขาศึกษาจบและได้ใบปริญญา จริงๆแล้วคนแบบสปีลเบิร์กไม่มีใครตามหาใบปริญญาด้วยซ้ำ เพราะว่าเขาประสบความสำเร็จมากเกินกว่าที่ใครจะมาสนใจว่าเขาเรียนจบหรือว่าเรียนไม่จบ ก็เหมือนกับเศรษฐีทั่วไปที่เรียนไม่จบทุกคน ที่มีแต่คนมายกย่องมากกว่าคนที่จบปริญญา 3-4 ใบซะอีก แต่เชื่อว่าความฝันอย่างหนึ่งของเขาก็คือการเรียนให้จบใบปริญญา มันไม่ใช่เพื่อเครดิตในสังคม แต่เพื่อความภาคภูมิใจของตัวเอง ดังนั้นเขาจึงกลับไปเริ่มทำสิ่งที่เริ่มมาแล้วทำให้เสร็จ กลับไปเรียนต่อ เรียนจนจบ และได้ใบปริญญามา ถ้าเป็นบางคนคงไม่กลับไปเรียนต่อ เพราะว่ามีเงินเป็นพันล้านขนาดนี้ คงไม่เหลียวหลังมาหาการศึกษา แต่บางคนยังมีความใฝ่ฝันในเรื่องของการเรียนให้จบอยู่ ก็คงทำแบบเขา เพราะว่าถ้าไม่กลับมาเรียนให้จบ ก็จะยังมีความฝันอย่างหนึ่งในชีวิตที่เขาไม่ได้ทำให้สำเร็จ ทีนี้กลับมามองที่ตัวคุณ คุณมีความฝันอะไรบ้างที่คุณยังทำไม่สำเร็จ หรือว่ามีอะไรบ้างที่คุณเริ่มมันแล้วก็ยังทำไม่เสร็จ คำถามก็คือมันใช่ความฝันของคุณอยู่ไหม ถ้าไม่ใช่แล้วก็ไม่เป็นไร ไปทำตามความฝันปัจจุบันคุณก็แล้วกัน แต่ถ้าความฝันนั้นมันยังใช่อยู่ คุณไม่อยากทำให้มันสำเร็จหรือเปล่า เชื่อไหม บางคนเริ่มทำอะไรหลายอย่าง แต่ก็ไม่มีอะไรที่ทำสำเร็จสักอย่าง และสุดท้ายเขาก็ล้มเหลวในชีวิต เพราะชีวิตนี้มีแต่เริ่มไม่มีสำเร็จ ดังนั้นจงถามตัวเองว่ามีอะไรบ้างในตอนนี้ที่คุณอยากทำให้สำเร็จ แล้วกลับไปเริ่มต้นใหม่ พยายามใหม่ เริ่มให้ได้ และทำให้เสร็จ นั่นแหละครับ ความสำเร็จในชีวิตคุณไม่มีช้าจนเกินไป ข้อ 2 มองหาใครสักคนที่เชื่อมั่นในตัวคุณ ข้อคิดจากเรื่องราวของสตีเวนคิง หนังสือเล่มแรกของนักเขียนชื่อดังคนนี้ ชื่อว่า The Iconic ถูกปฏิเสธถึง 30 ครั้ง แต่ในที่สุดเขาก็ล้มเลิกความพยายามและโยนมันทิ้งไป แต่ภรรยาของเขาก็เก็บมันขึ้นมาใหม่ และเป็นกำลังใจให้กับเขาให้ลองดูอีกครั้ง จากนั้นเขาก็กลายเป็นประวัติศาสตร์ด้วยหนังสือนับร้อยเล่มของเขาที่ได้ตีพิมพ์ทำให้เขากลายเป็นนักเขียน bestseller ที่มีหนังสือขายดีที่สุดตลอดกาล การที่คุณจะทำอะไรบางอย่างให้สำเร็จ จุดเริ่มต้นก็คือ คุณจะต้องเชื่อมั่นในตัวเอง เพราะถ้าคุณคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ ความล้มเหลวมันก็เริ่มต้นจากตรงนั้นจริงๆ ก็คือคุณอาจจะไม่ได้ทำหรือทำไปแต่ก็ไม่ได้พยายามจนสำเร็จ เพราะว่าเลิกล้มไปซะก่อน ดังนั้นความเชื่อมั่นในตัวเองมันจึงสำคัญที่สุด มันไม่ใช่แค่ความเชื่อมั่นในตัวเอง คนที่เชื่อมั่นในตัวเองอาจจะคิดว่าเราเก่ง เรากล้า เราทำได้ แต่ถ้าเจออุปสรรคหรือว่าล้มเหลว ความเชื่อมั่นในตัวเองก็อาจจะหายไปได้ แต่คนที่เชื่อในตัวเอง คือเชื่อว่ายังไงเราก็จะประสบความสำเร็จ ต่อให้เจออุปสรรคหรือว่าล้มเหลวกี่ครั้ง เราก็ยังไม่หยุด เพราะว่าความเชื่อมันเอาชนะได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่บางครั้งต้องยอมรับว่าความเชื่อในตัวเองมันยังไม่พอ เพราะว่าอุปสรรคและความล้มเหลว มันทำให้คุณท้อได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดา ที่ต่อให้คนที่เชื่อมั่นในตัวเองแค่ไหน ก็ต้องมีท้อบ้าง ถ้างั้นเราจะช่วยให้ตัวเองไม่ท้อได้ยังไง มีวิธีหนึ่งที่ลองมองหาใครสักคนที่เชื่อมั่นในตัวคุณดู มันจะต้องมีใครสักคน อาจจะเป็นพ่อแม่ พี่น้อง เพื่อน หรือว่าแฟนของคุณ ถ้าคนใกล้ตัวเหล่านี้ไม่มีใครเชื่อในตัวคุณเลยสักคน คือตั้งแต่เริ่มต้นเขาก็ไม่เชื่อคุณ เขาคิดว่าคุณคงล้มเหลวแน่ๆ และเวลาคุณล้มเหลวก็เอากันใหญ่ บอกให้คุณเลิก อย่าไปพยายามอีกเลย ไม่สำเร็จหรอก แบบนี้จะต้องหนีให้ห่าง จะคนใกล้ตัวหรือว่าไกลตัวก็ตาม ถ้าพวกเขาไม่เชื่อมั่นในตัวคุณ พวกเขาก็จะกลายเป็นอุปสรรคสำคัญของความสำเร็จของคุณ ลองใหม่ ไปมองหาใครสักคนที่เชื่อมั่นในตัวคุณ จะเป็นใครก็ได้ คนที่คุณรู้จักก็ได้ ที่สนับสนุนความฝันของคุณ คนที่คุณเจอในคอร์สสัมมนาก็ได้ ผู้ที่เชื่อในความสำเร็จ และเชื่อในความฝันเหมือนกันกับคุณ หรือคนที่ประสบความสำเร็จที่คุณพอจะมีโอกาสเข้าไปคุยกับพวกเขาได้ เพราะคนเหล่านี้เคยผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้ว ทั้งอุปสรรคความล้มเหลวมาก่อน อะไรที่ทำให้พวกเขาไม่สูญเสียความเชื่อมั่นในตัวเอง คุณก็ลองถามเขาดู จริงๆ แล้วเวลาคุณคุยกับคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆ คุณแทบจะไม่ต้องการคำแนะนำจากพวกเขา เพราะแค่คำพูดของเขามันก็โดนใจแล้ว ที่เหลือคุณก็คิดต่อได้อีกเยอะเลย สตีเวนคิงถือว่าโชคดีที่มีคนรักที่เชื่อมั่นในตัวเขา เพราะในวันนี้เขาไม่รู้ว่าต้นฉบับที่เขาโยนลงถังขยะ จะกลายเป็นผลงานที่ยิ่งใหญ่ ที่มันสร้างความสำเร็จสูงสุดในชีวิตเขา แต่คนรักของเขารู้จุดนี้ และสิ่งนี้เองที่สำคัญก็คือใครสักคนบนโลกใบนี้ที่เชื่อมั่นในตัวคุณ แต่การที่คุณจะเจอคนคนนั้น คุณก็ต้องกล้าพูดถึงความฝัน เป้าหมาย และสิ่งที่คุณทำให้คนอื่นได้รู้บ้าง อย่าเก็บมันเอาไว้คนเดียว เพราะคุณก็จะท้อคนเดียว บางคนชอบพิสูจน์ตัวเองแบบเงียบๆ เวลาสำเร็จจะได้ทำให้ใครก็ตามอึ้ง รู้สึกว่าเท่มาก แต่ไม่ได้นึกถึงเวลาล้มเหลว ใครจะเข้าใจคุณ ดังนั้นหาใครสักคนเป็นเพื่อนร่วมทางความฝันของคุณ คนที่เชื่อในตัวคุณยิ่งกว่าที่คุณจะเชื่อมั่นในตัวเอง ถ้าคุณเจอคนคนนั้นเมื่อไหร่ คุณก็จะมีคนคอยตบไหล่ สวมกอดคุณ แนะนำคุณ เชื่อมั่นในตัวคุณ และคอยบอกคุณว่าคุณทำได้ ข้อ 3 จงทิ้งงานที่คุณไม่ชอบและเกลียดไปซะ ข้อคิดจากเซนเกร นักเขียนเรื่องราวผจญภัยคนนี้โด่งดังสุดๆ ในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 ชีวิตการทำงานของเขาเริ่มจากเป็นหมอฟัน งานที่เขาทำไปได้ไม่นานก็เริ่มเกลียดมัน เขาจึงเริ่มตัดสินใจเขียนหนังสือขึ้น และผลงานของเขาก็โดนปฏิเสธครั้งแล้วครั้งเล่า สุดท้ายก็จะมีคนบอกเขาว่า เขาไม่มีวันที่จะเป็นนักเขียนได้เลย เลิกลงมือทำซะ หลายปีผ่านไป พอเขาอายุได้ 40 ปี ผลงานเล่มแรกของเขาก็ได้ตีพิมพ์ หลังจากนั้นเขาก็เขียนหนังสือตามออกมาอีกเกือบ 90 เล่ม และมียอดขายเกิน 50 ล้านเล่มทั่วโลก จุดเริ่มต้นของหลายคนก็คือจุดจบ พวกเขาทำงานที่ไม่ชอบ งานที่เกลียด และความล้มเหลวก็เริ่มจากตรงนั้นจริงๆ คนที่ยังทนทำงานที่ไม่ชอบ หรือว่างานที่เกลียดมาหลายปี จะต้องถามตัวเองแล้วว่า คุณต้องการอะไรในชีวิตกันแน่ ถ้าคุณทำงานเพื่อเงินและเพื่อเอาชีวิตรอด คุณจะต้องทำใจว่าคุณจะไม่มีวันมีความสุข หรือว่าประสบความสำเร็จจริงๆในชีวิต อาจจะรวยก็ได้แต่ไม่มีความสุข เพราะโจทย์ของคุณมันก็ไม่ใช่แล้ว คนที่ยอมทำงานอะไรก็ได้เพื่อเงิน มีแต่คนที่จน ล้มเหลว และทุกข์สุดๆในชีวิตทั้งนั้น คุณจะต้องตั้งโจทย์ใหม่ อย่าเอาเงินเป็นตัวตั้ง ให้เอาความสุขของคุณเป็นตัวตั้ง หลายคนสงสัยว่าทำไมไม่ใช่ความสำเร็จหรือว่าความรวย ก็นี่ไงล่ะ จุดเริ่มต้นของความสำเร็จและความรวย มันก็คือความสุขที่แท้จริงในชีวิตเรา คุณจะต้องมีความสุขในสิ่งที่คุณทำ คุณจึงจะทำมันได้ดี และประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำ และคุณก็ต้องประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำก่อน คุณถึงจะทำเงินได้มหาศาลและร่ำรวย และความสุขในสิ่งที่ทำจะหาเงินได้ยังไง คำตอบเดียวก็คือ งานที่คุณรัก ถ้าคุณทำงานที่คุณรัก ความสุขมันก็จะตามมาเอง ทุกวันที่คุณทำงานนั้น คุณแทบจะลืมนึกถึงเงิน ลองพยายามค้นหาไปจนกว่า คุณจะเจองานนั้น งานที่สมมติว่าถึงคุณทำแล้วไม่ได้เงิน คุณก็ยังอยากทำ เพราะมันเหมือนเป็นสิ่งที่คุณขาดไม่ได้ นั่นล่ะคืองานที่ตอบโจทย์ ทั้งความสุข ความสำเร็จ และความรวยให้คุณทั้งหมด แม้มันอาจจะต้องใช้เวลาบ้าง เซนเกรจะไม่มีวันกลายเป็นนักเขียนที่โด่งดังไปทั่วโลก ถ้าเขาไม่ได้ตัดสินใจเดินออกจากอาชีพที่เขาไม่รัก เขาไม่ชอบและเกลียดการเป็นหมอฟันที่สุด เหมือนกับคนส่วนใหญ่ที่ไม่ชอบและตอนนี้ก็กำลังเกลียดงานที่ตัวเองทำอยู่ แต่คนส่วนใหญ่ก็ยังทนทำอ้างว่าทนทนทำไปก่อนละกัน กลายเป็นทนทำไปทั้งชีวิต ถ้าเราไม่เปลี่ยนเป้าหมายจากการทำงานเพื่อเงินและเพื่อเอาชีวิตรอด ยังไงเราก็ไม่มีวันตัดสินใจเปลี่ยนทางเดินชีวิตของตัวเอง ดังนั้นการเปลี่ยนชีวิตมันจะต้องเริ่มที่การเปลี่ยนเป้าหมายให้ถูกซะก่อน ทิ้งเงินที่ได้จากงานที่ไม่ชอบและเกลียด ไปหาเงินที่ได้จากงานที่เรารักและชอบจริงๆ มีความสุขจริงๆ แล้วคุณจะรู้ว่าสิ่งที่คุณได้จากงานสองอย่างนี้มันแตกต่างกันอย่างมหาศาล จากล้มเหลวเป็นสำเร็จ จากจนเป็นร่ำรวย มันเป็นไปได้ แค่เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ก็คือการเปลี่ยนงาน ใครเห็นว่ามีประโยชน์พิมพ์ให้หน่อยครับว่ามีประโยชน์ ขอบคุณครับ บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ NLP จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ Line @โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ